สวัสดีครับนะครับ วันนี้เป็นวิชาวัดละเอียดนะครับ ระดับปวช นะครับ รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ การ วัดขนาดด้วยบรรทัดเหล็กนะครับ นะครับ บรรทัดเหล็กโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมี ระบบ มิลลิเมตรนะครับ กับระบบนิ้วนะครับ ทีนี้มาดูที่ระบบมิลลิเมตรก่อนนะครับ ระบบมิลลิเมตรนะครับ สังเกตดูว่าสเกลนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ จะเรียกว่าสเกลนะครับ สังเกตดูตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ นะครับ เป็นไงครับ ความละเอียด นะครับ ก็จะ ละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆแบ่ง ออกเป็น ศูนย์จุด ห้า มิลลิเมตรนะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นทีละ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ก็วิธีอ่านก็อ่านปกติก็คือ จาก สิบ นะครับ จาก สิบ มา ขีดแรกนะครับ ก็คือ หนึ่ง มิลนะครับ ทีนี้มาดู ทาง สเกลละเอียดนะครับ ก็จะแบ่ง หนึ่ง มิลออกเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ มิลลิเมตรนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้ใจความสำคัญนะครับ ที่มันยากก็คือ ระบบนิ้วครับ ระบบนิ้วนะครับ จะมีค่าความละเอียดนะครับ อยู่สาม สามลักษณะก็คือ จะสังเกตได้บนบรรทัดเหล็กนะครับ จะมีเลข สิบหก นะครับ แล้วก็เลข สามสิบสอง นะครับ แล้วก็เลข หกสิบสี่ นะครับ สังเกตดูจากอะไรครับ หนึ่ง ครับ ค่าความละเอียดของสเกลนะครับ ของสเกลนะครับ สิบหก ก็จะ หยาบกว่า หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ สามสิบสอง ตามลำดับนะครับ สามสิบสอง ตามลำดับ นะครับ บรรทัดเหล็กบรรทัดเหล็กอาจจะเก่าไปนิดนะครับ แต่ก็ เอามาเพื่อทำการสาธิตนะครับ ทำการสาธิต อ้าว นะครับ ทีนี้ สิบหก คืออะไรครับ นะครับ สิบหก หมายความว่านะครับ สังเกตดูจาก สี่นิ้ว นะครับ สี่นิ้วไปหา ห้า นิ้วนะครับ ตรง สิบหก นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ สิบหก ช่องสเกลนะครับ สิบหก ช่องสเกล นะครับ สิบหก ช่องสเกลนะครับ ขีดที่หนึ่งก็คือ หนึ่งส่วนสิบหกนะครับ ขีดที่สองก็คือ สองส่วนสิบหกนะครับ ขีดที่สามก็คือ สามส่วนสิบหก สี่ส่วนสิบหก ห้าส่วนสิบหก หกส่วนสิบหก เจ็ดส่วนสิบหก แปดส่วนสิบหกนะครับ เก้าส่วนสิบหก สิบส่วนสิบหก สิบเอ็ดส่วนสิบหก นะครับ สิบสองส่วนสิบหกสิบสาม ส่วนสิบหกสิบสี่ส่วนสิบหกสิบห้าส่วนสิบหก สิบหกส่วนสิบหกนะครับสิบหกส่วนสิบหกก็คือหนึ่งนิ้วนั่นเองนะครับหนึ่งนิ้วนั่นเองนะครับอาทีนี้นะครับอาจารย์ จะ ตัด เศษส่วนนะครับ ก็ ง่ายๆครับ คิดอะไรไม่ออกก็สองหารนะครับเพราะว่า ดูจากตัวเลขเป็นเลขคู่นะครับ สองส่วนหกก็สองหนึ่งสองครับก็คือ หนึ่งส่วน เท่าไหร่ครับ แปดครับ นะครับ สามส่วนหกหารไม่ลงครับเป็นเลขคี่นะครับ สี่ส่วนหกหารลงไหมครับก็คือหารสี่นะครับก็คือสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สี่สิบหกนะครับ หก ไอ้โทษทีห้าหารไม่ลงนะครับเป็นเลขคี่นะครับหกครับ คิดได้ไม่ออกครับหารสองครับ สองสามหก นะครับ เจ็ดหารไม่ลงครับแปดครับแปดส่วนสิบหกครับหารแปดครับ แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหกนะครับ สิบก็คือห้า ส่วนแปดนะครับสิบสองครับ หกหกหารลงไหมสองครับคิดได้ไม่ออกเอาสองหาร หกครับส่วน แปดนะครับ หารสองอีกครับ สองสามหกสองสี่แปดนะครับ นะครับสองสามหกสองสี่แปดนะครับ สิบสามหารไม่ลงครับสิบสี่ครับเจ็ดส่วนแปด สิบหกส่วนสิบหกก็คือหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้วนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการอ่านนะครับวิธีการอ่านนะครับ จะสังเกตดูว่าหนึ่งส่วนหกเนี่ยนะครับ ในหนึ่งนิ้วเนี่ยระยะทางตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งนิ้วเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสิบหกส่วนนะครับสิบหกส่วนนะครับก็ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ เวลาที่คุณไปซื้อ เช่นท่อประปานะครับท่อประปาท่อ พี วี ซี นะครับนะครับท่อประปาท่อ พี วี ซี จะบอกขนาดเป็นเป็นนิ้วนะครับบอกขนาดเป็นนิ้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่คิดกันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับ หนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้วนะครับทีนี้หนึ่งนิ้วจะถูกแบ่งออกเป็นสี่หุน นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งหุนครับ หุ่นที่หนึ่งครับ หุ่นที่สองหุ่นที่สามหุ่นที่สี่หุ่นที่ห้าหุ่นที่หกหุ่นที่เจ็ด หุ่นที่แปดนะครับแปดหุ่นนะครับแปดหุ่น หนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งนิ้วนะครับก็คือหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับก็คือ สี่หุ่นนะครับสี่หุ่น นะครับไม่ยากครับไม่ยาก นะครับการอ่านนะครับ ถ้า บรรทัดเหล็กวัดปุ๊บจากเริ่มจากศูนย์นะครับ ถ้าขีดตรงกับขีดที่ วัดได้แล้วชิ้นงานตรงกับขีดนี้นะครับ ก็ให้อ่านหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับหนึ่งส่วนสองนิ้ว นะครับ ก็คือสี่หุ่นนั่นเองนะครับ ถ้าวิธีการอ่านอย่างง่ายครับก็คือแบ่งครับหนึ่งส่วนสิบหก สองส่วนสิบหก สามส่วนสิบหกไล่ไปจนถึงสิบหกส่วนสิบหกจากนั้นทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของสามสิบสองครับหนึ่งส่วนสามสิบสอง หนึ่งส่วนสามสิบสามก็ของก็คือตรงนี้ครับตรงนี้ครับหนึ่งส่วนสามสิบสอง นะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าบรรทัดเหล็กผ่านการใช้งานมามากนะครับ เช่นเดียวกันครับหนึ่งส่วนสามสิบสองก็คือ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งส่วนสามสิบสองนะครับ สองส่วนสามสิบสองนะครับ สามส่วน สี่ส่วนสามสิบสองนะครับ ไล่ไปจน